พวกเราเดอะแก๊งฟ้าซ่าแอนรุ้งจิ๋วนะคะ วันนี้ ตากล้องไม่ยอมถ่าย ดูดูดูไม่
ไม่อยากถ่ายทำไม
นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้ดูอะไรนะ ดูนี่ นี่ค่ะดูนี่ดูนี่ดูนี่ ใส่ลุง เห็นยัง เห็นใส่ลุงไหมท่านผู้ชม ใส่ลุงอ่ะไม่ยอมไหมเนี่ย เรามากันเราก็เลยต้องมานี่คนเดียว
เฮ้ยหนอน
เฮ้ย ทุกคนนอนค่ะดู เห็นไหม เห็นไหมคะ นอนค่ะ
ก็มันคือหนอนมันก็ต้องเป็นหนอน
เห็นไหม
เก๋ก็ก็ยังมี
นอน เห็นนอนไหม เดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูวิวกันเถอะ เฮ้ยมีสองตัวเลยอ่ะ ตัวนี้กับตัวนี้
เฮ้ย สองตัวเลย
นอนสองตัวเลยอ่ะ
หนอน
ไอ้นู่นใช่ไหมที่ลุงเจออ่ะกับไอ้ตัว ตัวไหนวะเดี๋ยวนี้อ่ะ
แม่ต้องเจอตัวนะ
น่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน น่ากลัว อ่ะไปก่อนดีกว่าไปแล้ว
เฮ้ยเจ๊ฟ้ามีสามตัว
จริงอ่ะไหน
นี่ไงมีตัวน้อยตัวหนึ่งอะตัวเล็กอะ
ไหนอ่ะ ไหน
นู่นน่ะตัวเล็กตรงไอตัวสีดำอะไม่เห็นหรือไง
ไหนวะ เห็น
ไอข้างหน้าตัวสีดำอะหน้าตรงใบไม้อะ
ข้างหน้าตัวสีดำตรงใบไม้อ๋อ มีอีกตัวมีสามตัวค่ะมีตัวนี้อีกเห็นไหม นู่นแล้วก็นู่น น่ากลัวมาเป็นครอบครัวเลยอะ ต้องไปบอกแม่แล้วคราวนี้ถ้าคราวที่แล้วตากล้องหนีแล้วเดี๋ยวเราหนีตากล้องมา แม่แอนมันมีหนอนนะสามตัวตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางอ่ะ
โอ้ยอย่าไปเข้าใกล้มันเลย
ค่ะ เย้ วิ่งเล่นกัน ลักกี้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 ลัก ดูลักกี้แก ลักกี้ ออกกล้องเป็นไหม ออกกล้องไหม <laughs> ลักกี้งงนะคะ ฮะ ลักกี้งงเลย
เอ้ยทุกคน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 จะไปใจร้ายมากเลย
ไปค่ะ ไปกันค่ะเดี๋ยวเราไป ไป เข้าบ้านกันเถอะค่ะ มาก็เข้าบ้าน เข้าบ้านมาแล้ว นี่ค่ะรางวัลใส่ลุงอยู่ รางวัลใส่ลุงนะใส่ลุงไม่เอาไอ้เนี่ย ไม่ยอมไม่เนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นเกมเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยว